สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันครับพ่อน้ำมนต์ช่องคนตกปลาหาเห็ดครับผมในบรรยากาศตอนเช้าของวันที่ 23 มกราคม 2567 ครับพี่น้องครับ ตามที่เห็นเลยครับพี่น้องมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องลงห้วยลงฮ่องครับผม มายามมุ้งดักปลาครับผมใส่ไว้ตอนมื้อแลงวานนี้ครับตอนแลงๆครับผมเพราะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อครับผมขออภัยหลายๆครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมายามเบิ่งครับพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดครับเอามาใส่10หลังเด้อครับเมื่อวาน รอบก่อนนั่น9หลังครับมันพังหลังหนึ่งพี่น้องแต่ว่าซ่อมแล้วแหละครับก็เลยเอามาใส่ตอนแลงเลยครับ พิกัดมื้อนี้ก็เป็นลำห้วยลำมูลคือเก่าครับพี่น้องเขตบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาผู้เดียวคือเก่าครับผม ไปครับพี่น้องไปลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดใส่มุ้งไว้10หลังครับ ไปลุยกันเลยครับผม มาลุ้นกันหลังแรกครับพี่น้อง เอาหลังแรกสิแหกมันคือเพิ่นบ่ มาลุ้นกันครับผม คือเงียบแต่พี่น้อง อุ้ยปูพี่น้องหลังนี่ ปูหินครับ ปลาก็มีอยู่ครับแต่ว่าบ่หลายครับพี่น้อง ส่วนมากเป็นปูเด้อครับผม นี่ครับพี่น้องครับหลังแรกครับผม ปูหินโตงามๆครับ เดี๋ยวเทใส่ถังกันครับพี่น้องพ่อน้ำมนต์เอาถังมาเด้อครับเอาถังสีหน่อยมากครับมื้อนี้ บ่ได้ใส่กระติกเด้อครับ ใส่ถังสีง่ายดีคือกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเทใส่ถังกันครับ หลังแรกครับพี่น้อง นี่ครับผม กุ้งก็มีเด้อครับพี่น้อง กุ้งก้ามกุ้งมงครับ ไปครับพี่น้องไปลุยหลังต่อไปครับผมว่าสิเป็นจังไดครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งหลังที่สองกันครับ เอ้า ปูหล่นลงก็มีพี่น้อง สงสัยมุ้งขาดครับพี่น้อง ปูกัดมุ้งขาดครับผม น่าสิแม่นล่ะครับพี่น้อง อุ้ย ไต่ออกก็มีครับบัดนี้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมฮบมุ้งเข้ากันครับพี่น้อง ว่าเพิ่นถืกจักโตครับ นี่ครับพี่น้องครับ ก็ถืกอยู่ครับผม แต่ว่าเพิ่นหนีบมุ้งขาดครับ ตัวใดที่เพิ่นหล่นอยู่เทิงฝั่งผมก็จับเอาอยู่พี่น้อง สงสัยต้องได้ซ่อมมุ้งอีกแล้วครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเทใส่ถังครับ ไปครับพี่น้อง เลาะขึ้นไปเรื่อยๆครับผม กำลังสองหลังเนาะพี่น้องเนาะ เหลืออีกแปดครับ อยู่ตรงนี้อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ จักสิเป็นจั่งใดเนาะ หลังนี้ก็ได้ เอา ลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง โอ้ หลังนี่ถืกปลาครับ อุ้ย ปูหลุดลงครับพี่น้อง ขออนุญาตเอาขึ้นฝั่งก่อนครับ โอ้ย ตาย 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 ปูหลุดลงครับ ทั้งปลาทั้งปูครับพี่น้อง สงสัยรอบหน้าต้องได้มาแก้มืออีกอยู่ผมว่า เพราะว่าปูหลุดลงหลายแฮงครับผม นี่พี่น้องเพิ่นอยู่นอกมุ้งครับ เดี๋ยวเอาใส่ถังกันครับ รอบก่อนผมใส่เหยื่อแบบแขวนไว้พี่น้อง รอบนี้ผมใส่แบบไว้ข้างล่าง ตอนแขวนไว้นี่ก็เพิ่นมาอยู่ทางหลังมุ้งครับพี่น้อง แต่พอเอาใส่ข้างล่างแล้ว เพิ่นก็หนีบข้างล่างขาดครับ อุ้ย ปูนี่บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง ฉลาดครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นออกมาได้ครึ่งโตแล้วครับผม เดี๋ยวเทใส่ถังครับ สงสัยสิได้ซ่อมมุ้งหลายหลังอยู่ครับพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม นี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผม มาลุ้นกันครับ เป็นจั่งใดน้อ คือเงียบแท้พี่น้อง อึบ อุ้ย อุ้ย ปูหล่นลงอีกแล้วพี่น้อง แสดงว่าเอาเหยื่อใส่ข้างล่างนี่บ่ถูกต้องครับพี่น้อง ปกติผมสิแขวนไว้ตรงมุมนี่ครับ พอผมแขวนไว้จั่งซี้ เพิ่นมาไต่หลังมุ้งจั่งซี้ครับพี่น้อง ปู พอเอาไว้ข้างล่างเพิ่นก็หนีบ เอา เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ว่าหลังนี้ถืกส่ำใด เดี๋ยวผมหุบมุ้งกันครับผม นี่ครับพี่น้อง ส่วนมากก็เป็นปลาครับ ปลาซิวครับผม ปลาซิวเข้า ตัวงามๆ ครับ เดี๋ยวใส่ถังครับ ปูก็มีแต่รุ่นพอดีครับพี่น้อง พอดีดอง พอดีตำบักหุ่งครับผม ไปครับพี่น้อง ลุยกันต่ออีกครับ ยังเหลือหลายหลังอยู่ครับผม ลุ้นนำกันยาวๆ ครับ ครับพี่น้องครับ อีกหลังหนึ่งอยู่ข้างล่างพุ้นครับผม แต่ว่าพื้นที่ก็ชันแฮงครับผม ตอนเอาขึ้นมาอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อครับผม เดี๋ยวขออนุญาตลงไปเอากันครับ พุ้นครับ นี่ครับพี่น้องครับ เอาขึ้นมาแล้วครับผม หลังนี้ส่วนมากเป็นปลาครับพี่น้อง เดี๋ยวเทใส่ถังครับ ปูก็ถืกอยู่พี่น้อง แต่ว่าส่วนมากเป็นปลาครับหลังนี้ ปูก็โตงาม ปลาก็โตงามครับผม เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง เป็นยังไง คือทรงเงียบๆ พี่น้อง เป็นปลาน้อยกับกุ้งครับ โอ้ย วังน้ำเป็นตามีปลาเบิดเท่านั้นครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เหลืออีกหลายหลังอยู่ครับผม ไปครับ ครับพี่น้องครับ เหลืออีกสี่หลังครับผม เดี๋ยวมาลุ้นหลังนี้กันครับ เป็นยังไง มาลุ้นกันครับ เอ้า คือบ่มีปูเนาะ เป็นกุ้งน้อยครับพี่น้อง แต่ว่าเป็นกุ้งแดงครับ กุ้งก้ามครับผม แต่ว่าก็ถืกบ่หลายครับพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับผม เบิ่งแต่ละจุดที่ผมใส่ครับพี่น้อง เป็นตามีปลาเบิดเท่านั้นครับผม น้ำกะเห็นพื้นอยู่ครับ แต่บ่เห็นปลาครับพี่น้อง แสดงว่าลำห้วยโซนนี้ เขาเจ้ามาหากินหลายครับพี่น้อง เอา มาลุ้นหลังนี้กันครับผม ถืกปลาครับ ปลาซิวเข้า แล้วก็ปลาขาวครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับผม อย่างที่ผมว่านั่นล่ะพี่น้อง บ่เห็นแม้แต่ปลาลอยในน้ำเลยครับผม เงียบแฮงครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไปครับ อีกสองหลังครับพี่น้องครับ นี่อีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง หลังที่ 9 ครับ โอ้ย อาจสิสะท้อนแสงแหน่เด้อครับผม มีแต่กุ้งโดดครับพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายครับ บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังที่ 10 กันครับ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง หลังที่ 10 ครับผม แสดงว่าขึ้นมาเทิงนี่ เงียบกว่าอยู่ข้างล่างครับพี่น้อง เงียบกว่าอยู่โซนล่าง มีปลาน้อยโดดสองตัวครับพี่น้อง บ่เป็นหยังครับผม ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ครบทั้ง 10 หลังแล้วครับผม เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวไปสรุปให้เบิ่งอยู่ตรงจุดจอดรถก็แล้วกันครับพี่น้องครับ ไปครับ ครับผม ตอนนี้ก็มาฮอดหม่องจอดรถแล้วเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าเป็นจั่งใดครับพี่น้อง ได้พอได้ทอดได้ป่นบ่ นี่ครับผม ทั้งปลาทั้งปูครับพี่น้อง กุ้งก็ส่วนน้อยครับผม แต่ว่าก็ถืกอยู่ครับกุ้ง ส่วนมากก็สิเป็นปูครับ ถ้ามุ้งเพิ่นบ่หนีบมุ้งขาดก็น่าสิถืกหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็ถือว่าดีอยู่ครับผม ถือว่าถืก ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับ ปลาก็น่าสิได้หมกหนึ่งพู้นล่ะครับพี่น้อง ปูนี่ก็หลายอยู่ครับผม รวมๆแล้วก็ถือว่าหมานครับพี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัดนี้ก็เข้าสู่ท้ายคลิปแล้วเนาะครับเนาะ บัดนี้ก็สิได้โงโค้งเข้าบ้านครับผม บรรยากาศก็เกือบสิเที่ยงแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคนตกปลาหาเห็ดครับผม จั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่ก็แล้วกันครับ ฝากติดตามคนตกปลาหาเห็ดนำแหน่เด้อครับผม วาจาใดบ่สุภาพบ่เหมาะสม คำบอกคำจาใดบ่ม่วนก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิส่ำนี้แหละครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ